หาลังเทื่อก็คิดอยากสมน้ำหน้าเจ้าของอยู่ดอก อยู่บ่อยู่ก็มักเฮ็ดให้เจ้าของเมื่อย เมื่อยนำอยากมีบ้าน เมื่อยนำอยากมีรถ เมื่อยนำหาแนวใส่ปากใส่ท้อง เมื่อยนำหาเงินใส่หนี้ คันมื้อใดคิดว่าสิเซาเมื่อยก็ย้านเจ้าของอดตาย คันตายไปแล้วก็ย้านผีหลอก ตั้งแต่กี้แต่ก่อนก็คือจังบ่เมื่อยปานนี้บุ หาเงินจนว่าสิเฒ่าถิ่มพอแห้งแล้วก็บ่รวยจักเที่ยอยู่นี่ จะว่ากรรมว่าเวรแม่มันแนวใดดอกโลกแม่งอันนี้ก็จะแม่มันร้ายแรงอีหลีเนาะ โรคซับจาง บ่อยากเป็นปานใดก็คุ้มให้กันเป็นอยู่นี่อันผู้รวยว่าซั่นก็รวยเป็นตาเงิดอันผู้ทุกข์ว่าซั่นก็ทุกข์จนว่าขี้สิบ่มีเหี่ยออกจากดากโอ้ เว้ามาแล้วก็เหลียใจ สมัยเป็นเด็กน้อยก็คือบ่เมื่อยจังซี่บุคือม่วนตายมันเถบุ เศร้าเด้อยากเศร้าเมีย คันเศร้าเมียเมื่อใดกับปัญหาไงเกิดทันที เว้ามาแล้วก็เป็นจังไดบุ อุกอังคักนี่เมียนบ่คัน เนาะ
ไหนคุณบอกว่ามีแค่ผมไงคุณทำผมอย่างนี้ได้ยังไง
คุณรู้คุณเห็นอะไรมา
ถ้าไม่เห็นผมจะพูดคำนี้เหรอไหนว่ามีแค่ผม
ฉันเมาฉันเมา ฉันเมาแล้วไม่รู้ตัวด้วยแล้วฉันก็ครั้งเดียวเองกับคุณชูศักดิ์อะ ฉันไม่ได้
ไหนว่ามีแค่ผมไงไหนว่ามีแค่ผมไง นี่อะไรเนี่ย หยิกยาวขนาดนี้บ้าบอคอระฆังงองูจอจานอะไรของคุณเนี่ยคุณ นี่ไม่ใช่ผมแล้วแต่หยิกขนาดนี้ เอ้ยที่เมื่อกี้คุณพูดอะไรนะอะไรอะไรชูศักดิ์ชูศักดิ์อะไรเมื่อกี้ว่าไงนะ
อ๋อฉันหมายถึงตอนที่คุณพูดเรื่องผมเนี่ย
อ่า
ก่อนหน้านั้นคุณเคยคุณเคยผมยาวแล้วชูสองนิ้วอ่ะเพื่อศักดิ์ศรีของคุณอะไรสักอย่างหนึ่งจะได้ไหม
สมนาวะ มันใจมันใจตอนนั้นเจอนี่ว่าเนี่ย เฮ้ยอีช่วงไง อีช่วงไง นางสักบึกบึกตาเดียวบ้านมันมาแค่ห้าสามห้าแปด
เหลียงติ่งลิง
บักไสติ่งลิงใหญ่บ่มีดอกบักเหลียงติ่งลิงอะ
มื่นบ่ตา เหลียงเหือใส
เหลียงไปเอา
นี่ละบักเหลียงติ่งลิง มึงจะสิงตากูคันกูลุกขึ้นได้กูสิไง่คอมึง
บ่ฮู้ว่ามีเมียเห็นซ้ำซักซ้ำเสียมาอยู่บ่เศร้าหักเขาแล้วเฮาสิหาทางออกจังใดดี สิเลิกคบหากติดที่ว่าคิดฮอดเหลือทีคบต่อก็บ่ดีคิดยากอีหลีนำแฟนเพิ่น บ่เห็นก็พอใครสิได้หักใจไปมือละนิด รู้ตัวว่าผิดอยากคิดหาทางห่างเหินอดเอาเด้อใจอย่าห้องอย่าไห้ หำฮอนหาเพิ่นหัวใจเวินเจอเซินบัดหูว่าแฟนเพิ่นนั้น มี กะว่าคิดที่ว่าเพิ่นบ่มีเจ้าของคิดต่อลอลองบัดยามหูแล้วแป้วใจ